สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีครับแบบด่วนๆอีกบัตร เรียบร้อยแล้วครับ นี่พักกินข้าวแล้วโอ้พากันตั้ง ลูกน้องขาดไปห้าคนครับ ไงเลย เพราะว่ารถไอ ออกัสครับยางระเบิด เด็กรถก็อยู่ในนั้นก็เลยอ่ะ ที่ไปล้อกันมาครบพอได้เฮ็ดงานได้ครับ วันนี้สวยงานอีสวยอีสร้างงานเพิ่นก็เลยต้องมีเท่าใดเฮ็ดไปล้อไปเท่านั้นครับ อ่ะซาไปนิดนึงซาประมาณจาก ครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับจบละ บ่ายสองนิดๆบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองสี่สิบแล้วพอดี โจทย์ โจทย์ที่ได้รับมาเมื่อนี้ก็คือ อ่าเสี่ยท็อปครับเป็นผู้จัด เขาบอกว่าไอ้ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้หน้าเวทีเขาเหลือหลายที่สุดแล้วท่าน ครับ พยายามตั้งให้ชิด ที่สุดแต่ตอนนี้ก็โอเคครับพื้นที่นี่สามพันนี่สบายสบายครับ อ๋อ
ไปสีดักแล้วมึงแรงกันนะ
เนี่ย <laughs> เบาเบาเบา ครับ ได้รับโจทย์มาสั่งกะ ต้องเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุดครับ เอาเอาเอาอหย่างนั้นมึงไปหาเล่นอย่างมันนะ ตั้งจังไดให้ชิดว่าซั่น <laughs> เอาแบบ แทบสิงล่างเลยครับ เหล็กนี่แทบ ที่ทับกันละ เสาธง ครับ เบียดแบบสุดๆครับ โอ้ฟุกอีหลี ฟุกอีหลี เกือบบ่ได้ แล้วที่เอาเข้ามาอีกมันมีเถิบเข้าได้อย่างบางสองเซตนี่แหละครับ ก็เลยเอาเอาซ้ำนั่นแล้ว ที่เหลือด้านข้างบ่มีปัญหาครับด้านข้างโอเค มาแก้ เฮ็ดจังไดให้มัน ครับสม ส่วน แต่ข้างหลังก็เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มัน ได้เลิกสุดมันหนักได้ซ้ำเนี้ย สุดความสามารถพอดี เอ๊ะพอดี ตั้งตู้ลำโพงแล้วล่ะครับ แล้วเราครับ ตั้งข้างละสามนาทีครับ พักกินข้าว หาซักผ้าไปที่เนี่ย ง่ายๆกันไปซักผ้าครับ ว่าที่เฮ็ดอุปกรณ์ หาอยู่หากินครับ เนี่ยดักหนูเขาจะละ
แจ้งบ่
ฮะ
แจ้งบ่
แจ้งหยัง
เขาแจ้งบ่
บ่รู้ไอ้บ่รู้ ที่บ่แจ้งอยู่หรือ
มันบ่แม่นมันเป็นลำโพงกล้อง
คือว่า ใจให้แล้ว เอ้า คือบ่เอารถเข้า จอดรถจอดลาก็โอ้ดีหลายครับนอนใกล้น้ำมื้อน่ะ เย็นสบายเลยครับ นะครับรถไอ้นั่นฮะ รถคอนวอยฮะอู้น อยู่ในป่าบ่ ครับเข้ามาในนี่เย็นจ้อยๆเลย
เพราะว่าคนจังใจเย็นมากเข่าเลยว่ะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว ตักกินไหน
อันนี้อันนี้ยังไม่รีกินแต่
กินเนี่ยจ้ะ
งานอะไรอยู่วะ
โอ้ วิลลี่กินยากันมาเนี่ย โอ้ มันจะบาทเดี๋ยวซื้อปั่นหมูเขากินเลย
ปลามาแต่ไหนน่ะ อ่าไม่ใช่
ปลาบ้านข่าวบ่
อ๋อปลาน้อย ก็ไม่
กับข้าวคว้าได้อย่างงี้
แกงบักทองครับ
แกงฟักทอง
ฟักทองใส่หมูใส่มันหมูครับ
อานมเส้นก็มีนะบักเต้เต้อยู่เดี๋ยววะมันมากนมเส้นอ่ะ ก็ยังไป แต่บักเต้เต้อยู่ไหนเอิ้นนั้นมาเอานมเส้นนะแบง เอาไหมโจ กินข้าวน้องครับ ตอนนี้ครับปล่อยให้ประดับเฮ็ดงานครับประดับกับจอเฮ็ดงานละ โอ้ยเวลาประดับเขานั้นห่มดีดีพุ่นล่ะ เมฆ ยามมาเฮ็ดงานเลยแจ้งจังปังเลยไป ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับกินข้าวกันบัดนี้